เปิดภาพน้องเมย่าลูกสาวแม่หยาด แต่งตัวต้อนรับเทศกาลคริสต์มาส นับว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีโมเมนต์ความน่ารัก ออกมาให้แฟนๆ ได้ติดตามกันตลอดสำหรับครอบครัวของคุณหยาดทิพย์ที่ในตอนนี้กลายเป็นคุณแม่ป้ายแดงไปแล้ว หากใครที่ได้ติดตามความเคลื่อนไหวผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัว ก็จะได้เห็นว่าครอบครัวของคุณกันกันตถาวร ก็มักจะมาหาที่บ้านอยู่เป็นประจำ และล่าสุดมาถึงเทศกาลคริสต์มาสเรียกได้ว่าทั้งสองครอบครัวก็ไม่พลาดที่จะมาเจอกันอีกครั้ง โดยในงานนี้น้องเมย่าก็แต่งตัวต้อนรับเทศกาลอย่างจัดเต็ม ส่วนทางด้านของคุณพ่อและคุณแม่ก็แต่งตัวเบาๆในชุดสีแดง